ณ วัดพระเชตุพน นาริตะ วัดชิบะ ประเทศญี่ปุ่น ได้มีการจัดประชุมสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่น สมัยสามัญครั้งที่ 1 ประจำปี 2567 โดยได้รับความเมตตาจากพระเดชพระคุณพระราชรัชวิเทศ เจ้าอาวาสวัดปากน้ำญี่ปุ่น เป็นประธานสงฆ์เปิดการประชุมในครั้งนี้ ซึ่งเป็นการประชุมสัมมนาศาสนสัมพันธ์ ระหว่างผู้นำศาสนาในประเทศญี่ปุ่น เรื่องการสร้างความสุขในชุมชน ในการนี้พระครูวิเทศรัตนญาณ เลขาธิการสมัชชาสงฆ์ไทยในญี่ปุ่นได้กล่าวรายงาน และพระญาณวชิรวงศ์เจ้าอาวาสวัดพระเชตุพนนาริตะ ได้น้อมถวายพานสักการะแด่ท่านประธานสงฆ์ ก่อนที่ท่านประธานสงฆ์จะได้มอบประกาศนียบัตรแก่ผู้เข้าร่วมสัมมนาในครั้งนี้ จากนั้นได้เริ่มประชุมสัมมนาศาสนสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้นำศาสนาในประเทศญี่ปุ่น ซึ่งการจัดประชุมในครั้งนี้เพื่อให้ผู้เข้าร่วมสัมมนาได้มีความรู้ทักษะและประสบการณ์ที่สอดคล้องกับหลักวิชาการ ทั้งยังได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้และแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกัน นอกจากนี้เพื่อส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศให้มีความก้าวหน้ายิ่งยิ่งขึ้นไป ในโอกาสนี้พระเดชพระคุณพระราชรัชวิเทศ เป็นประธานสมัชชาสงฆ์ไทยในประเทศญี่ปุ่น ได้กล่าวถึงการจัดประชุมว่า เพื่อประกาศคุณูปการของพระพุทธศาสนา และแสดงความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันของพุทธบริษัทสี่ ซึ่งการจาริกไปเผยแผ่พระพุทธศาสนา เป็นหน้าที่หลักของพุทธบริษัททั้งสี่ เพราะว่าธรรมะนั้นจะได้รับการพัฒนาไปในทางที่ดีถูกต้องเหมาะสม ด้วยความเมตตา ด้วยความปรารถนาดี ด้วยความจริงใจต่อกัน ใช้สติปัญญาความสามารถสร้างคุณประโยชน์ต่อประชาคมโลก นอกจากนี้ภายในงานยังได้รับเกียรติจากนายอินทพรจันเอี่ยม ผู้อำนวยการสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติเข้าร่วมสัมมนาด้วย ทั้งยังได้กล่าวในการสัมมนาว่าการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในต่างประเทศนั้นมีความยากลำบาก ผมคิดว่าพุทธสาวกทุกท่านสามารถฟันฝ่าอุปสรรคตามหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนา เพื่อเผยแผ่คำสอนของพระพุทธศาสนาให้กับชาวไทยในประเทศญี่ปุ่น สำหรับการประชุมในครั้งนี้จัดขึ้นเนื่องด้วยการเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนต่างประเทศนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย พระธรรมทูตทุกรูปล้วนต้องเสียสละทุ่มเทแรงกายแรงใจมาทำหน้าที่เผยแผ่พระพุทธศาสนา ซึ่งในประเทศไทยและในประเทศญี่ปุ่นนั้นมีพื้นฐานทางพระพุทธศาสนาร่วมกัน แต่มีบริบทต่างกัน ประเทศญี่ปุ่นเป็นตัวอย่างที่ดีในการอยู่ร่วมกันของคนต่างความเชื่อต่างความเห็น แต่ยังสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข พระพุทธศาสนาเป็นอากาลิโก คือทันสมัยใหม่ตลอด ไม่ว่าจะเป็นนิกายใดๆก็ตาม สามารถปรับตัวให้เข้ากับวัฒนธรรมในประเทศนั้นๆ และเป็นรากฐานให้ประเทศเจริญก้าวหน้าได้อย่างมั่นคง การสร้างความสุขในชุมชนคือหลักพรหมวิหาร 4 ซึ่งเป็นหลักความดีสากลคือ เมตตา กรุณา มุทิตา และอุเบกขา ความรักความปรารถนาดีไม่ว่าจะเป็นประเทศไหน ชาติไหนก็ตาม ถ้ามีความรักความปรารถนาดี ประเทศนั้นก็จะมีความสุข และมีความเห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดี ส่งเสริมความดีความคิดสร้างสรรค์ของผู้อื่น และวางใจเป็นกลาง ทำให้ประเทศญี่ปุ่นมีพระพุทธศาสนามั่นคงยืนยาว